นึกว่าแฝด นางเอกใหม่คนนี้หน้าคล้ายญาญ่ามากๆ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนล่าสุดของช่องสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิ้นท์รัชรวี ในตอนนี้บอกเลยว่าเธอมีละครจ่อคิวอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครฟอร์มยักษ์เรื่อง ดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรและละครเรื่องกลเกมรัก และเมื่อไม่นานนี้ เธอเองก็ได้ประกบคู่กับเบอร์หนึ่งของวงการอย่างนางเอกสาวญาญ่า และละครเรื่องใหม่คือเธอ ร่วมแสดงกับนางเอกซุปตาญาญ่าอุรัสยา และพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ ล่าสุดมิ้นท์ก็ได้แชะภาพคู่สวยๆกับสาวญาญ่า หลายคนต่างฮือฮากันใหญ่ แห่คอมเมนต์กันมากมาย ว่าเธอทั้งคู่นั้นหน้าตาละม้ายคล้ายกันจนนึกว่าเป็นพี่น้อง หรือไม่ก็ฝาแฝดเลย และด้วยความสามารถของเธอ ก็ทำให้เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในที่สุด